อุ๋งอิ๋งมาอ้าวสวัสดีจ้าลูก อุ๋งอิ๋งมาแล้วนี่ เอฟ ซี มารอ จ่าเอ๋พ่อนนท์ก็ ลัดอยู่ทั้งพุ่น
อันจ้าอันจ้า มาเต้อุดร มาเต้อุดรคุณบอก คือมาไกลค่ะจ้า
ไปในร้านนะครับไปร้าน
ไกลค่ะจ้า
ร้านหลังตู้รถเลยครับ
ดูว่าจ้า
เออ
ที่ไทยผู้ใดก็ไม่ได้ไทยอย่างเดียว จ้า โอ้ วี ไอ พี ตัวนี้ น้ำติดตามตลอด จ้า
<laughs>
ก็ติดตามแต่ย้ำนอน
มาแล้วลงรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตอน check sound ก็ได้พ่อเอกกำลังสินำไปคือกันนะครับ พ่อโจยังไลฟ์สดอยู่ครับ นี่ลามาฮอดแล้วนะครับ เอฟ ซี มารอ อ้าวพ่อเอกว่าท่านดับรถตัวนี้ไม่ดับแล้ว ยังเลย <laughs> ถึงว่าหายไปไหนคนหนึ่งยังไม่ลงจากรถ <laughs> หมอนอิงว่าท่านลงจากรถ เออระวังของ โซเฟียนะพร้อมกัน ปิดเลยปิดเลยครับ ปิดเลยปิดเลย อุ้ยอย่า ที่มันแคบคนก็หลายพี่น้อง <laughs> อุ้ยขนของ
เครื่องสำอาง ได้ถ่ายครูหมอนอิงไหมนี่
นั่นไงคุณหมอนอิง
เอาถ่ายครูหมอนอิงน่ารักเลย
นั่น <laughs>
เอ้าคือบอกเหรอครับ
หืม
ขอถ่ายกับคุณหมอนอิงหน่อยครับ
<laughs>
พออะไรเต๋า
ไปแล้วพ่อไปหาคุณครูแล้ว คุณครูกับของเต็มเลย อุ้ยร้อนรถร้อน
แล้วเราเดินข้างกันครับ
<laughs> มันแคบ บรรยากาศหน้างานนะครับพี่น้อง คนหลาย ผู้ใดมาซาบ่มีหม่องยืนหม่องนั่งแล้ว
ย้ายไปอยู่ไหนบ่
เพิ่นยังนำหางานบ่เห็นอยู่ได้นั่นน่ะ บ่มีหม่องเลยครับ อันเดียวเด้อ แต่ละเจ้าหน้าที่เพิ่น พระเอกวัดก็บ่มีหม่องจอด มันแคบหลาย จักอย่างเป็นอย่างเด้อพี่น้องชุลมุนวุ่นวาย กำลังหาเจ้าหน้าที่ให้ พระเอกวัด หาหม่องจอดรถ เอาซอก็มาซอก็บ่มีหม่องจอดว่าตอนนี้ ซอ ซอ ซอก็บ่มีหม่องจอดว่าตอนนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เหลืออีกจักขั้นบ่
เต็มค่ะพอดีนายกว่าจะมาหนูก็รอแต่นายกอย่างเดียวเลยหนูก็เลยจัดระเบียบบ่ได้แหม
บ่ อืม
คันแบบ
เพิ่นของเพิ่นจักขั้น
ของเพิ่นสามคันจั่งซี้น่ะแหมจ้ะ
บ่ มุมนี้ได้บ่พอดีรถซ้อซ้อนุช บ่มีหม่องจอด
อันของเพิ่นอยู่เบิดคืนบ่ค่ะ
เบิดคืนรถวง
คันเพิ่นอยู่เบิดคืนหนูอยากจะให้เอาไปเสียบ จั่งใดล่ะ
ได้อยู่บ่สองคันกับพระเอกวัดได้บ่ถ้าเสียบน่ะ
โอ๊ยหนูอะ
แล้วจะได้บอกเขา รถพระเอก <laughs> กับรถซ้อ
เดี๋ยวเด้อ หนูก็อยากให้อยากให้
กายนายกเดี๋ยวเขาก็ออกดอก
แม่นหนูก็เลยว่านี่แหละ
ให้เราเอาไว้ข้างหน้านี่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 จะเข้าไปข้างในก็ได้ครับ
แม่นบัดนี้ของเพิ่นว่าเอาสามคัน
สามขั้นได้อยู่นี่นี่นี่
เพิ่นจองของนายกจองค่ะ
สามสามขั้นได้อยู่
หนูอั่น
จักบาทก็บ่ได้
ให้หนึ่งพันกับบ่จ่ายบ่เอาค่ะ ของนายกบ่ได้เลยค่ะพี่คะ
เดี๋ยว
นายกนี่ต้องมาที่หนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ซอหาหาหม่องให้เนาะซอจอดทางในก็ได้ มันบ่มีหม่องเลย
หนูหนูอยากเฮ็ดแบบว่าน่ะอยากให้เป็นหนีบๆกันไปว่าหนูย้านรถเขาเจ้าออกแล้วเพิ่นเพิ่นถอยบ่ได้จังซี่แหมพี่
อืม
แม่น
ริมสุดเด้
พื้นที่มันหน่อย
ริมสุดเด้
หนูอยากหารถแบบว่า
รถจอดที่ไหนล่ะ
รถผมอยู่พูนแต่ว่ารถซอบ่มีหม่องจอดติ
แม่นบ่
แม่นจังจังว่ามาให้เพิ่นนี่ล่ะเอานี่ล่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรากลับมาก่อน มาเป็นคนโบกรถพี่น้องมื้อนี้หลังจาก อีหลาลงรถแล้วนะครับ รถซอกับ รถซอบ่มีหม่องจอดเดี๋ยวนะ รถซอกำลังกลับรถ เดี๋ยวให้ซอกลับมาก่อน อุ้ยซอก ทางแคบ พอดีหม่องนี่ว่างกับมันเป็นที่ นายก เดี๋ยวต้องบอกซอ ไม่รถซอบ้า ขั้นเดียวรถซอรถซอบอกเพื่อนแล้ว เสียบหน้าละเสียบหน้าละเสียบนั่นแหละ ซอซอจอดนี่เด้อผมคุยให้แล้ว ได้ปะ พอมีหมองจอดแล้วทั้งอื่น <laughs> ถ้ามาจอดมันมีหมองจอดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งรถให้ซอก่อนเด้อครับ